นี่แม่คะนิ้งจ้ะ แม่คะนิ้ง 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 สวัสดีจ้าทุกๆคน วันนี้ป้าออพามาเที่ยวเมืองที่ชื่อว่าบูด ประมาณครึ่งชั่วโมงห่างจากบ้านป้า จะพามาชมวิว 360 องศาจ้า ขณะนี้เวลา บ่าย 2 เมืองนี้เป็นเมืองเก่าแก่จ้า สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นที่หลบกระสุน หรือว่าเขาเรียกอะไรนะ ฐานกำบังของประเทศเยอรมัน มาสร้างฐานที่นี่แหละ นี่ก็เหมือนกัน นี่ฐานเก่าแก่ วันนี้อากาศดีหน่อย แต่ก็อากาศประมาณ 0 องศาจ้า 0 องศา สุดลูกหูลูกตาทะเล อันนี้เขาเรียกว่าทะเลอะไร แอตแลนติก มหาสมุทร เอ้ย ไม่ใช่ทะเล มหาสมุทรแอตแลนติกจ้า อันนี้ป้ากลับมาที่เดิมละนี่360องศาจ้า นี่หนึ่งรอบพอดีละ กลับมาหาอาทิตย์อีกรอบนึงพระอาทิตย์ส่อง ใกล้จะตกดินแต่ว่าสวยงามมากเลยจ้าวันนี้ ป้าออพูดไทยหน่อยเด้อ ขอบคุณที่รับชมจ้า ลุงนี่ก็นี่ลุง ขอให้ทุกคนมีความสุขจ้าในวันปีใหม่ที่จะถึงนี้ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยร่ำร่ำรวยรวยมีเงิน มีทองและถูกหวยถูกเบอร์ถูกลอตโต้ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยนะจ๊ะ ทุกๆคน
And this is Arathai. When somebody is talking smack about love food, then she gets her gun and get busy kicking ass.
ในนวลของว่าชู เทียน